สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมผมเนสนะครับผมก็ในวันนี้นะฮะเรามาพูดถึงตัวปืน AS VAL กันดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างจะติด top meta และมีคนพูดถึงค่อนข้างจะเยอะนะครับผมซึ่งผมก็ทำคลิปของแต่งตัวปืน AS VAL ไป อ่าหลายแบบแล้วนะครับผมหลายซีซั่นแล้วด้วยอ่าผมอยากบอกแบบนี้ครับว่าตัวปืน AS VAL นะครับ โดยส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันเป็นปืนที่ของแต่งตายมากๆนะครับเพราะว่าของแต่งตัวปืน AS VAL เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเยอะมากนะครับผม คือของแต่งมันเนี่ยถ้าสมมติว่าจะแต่งใช่ไหมครับมันมันจะค่อนข้างจะ fix เลยนะครับว่าท่านผู้ชมจะแต่งแบบไหนนะครับผมเพราะว่ามันแบ่งออกเป็นได้แค่สองแบบเท่านั้นนะครับหนึ่งนะครับเล่นบุกสองนะครับจะเล่นแคมป์นะครับผมซึ่งแคมป์ก็เปลี่ยนจากว่าจะเล่นแบบติดตั้ง magazine สิบห้า round เอฟ เอ็ม เจ ไหมนะครับผมหรือว่าไม่ได้ติดตั้งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันเลยทำให้ของแต่งของตัวปืน AS VAL เนี่ยตายมากเลยนะครับมันจะไม่เหมือนอย่างปืนใหม่อย่าง เอ็ม สิบสาม อะไรแบบนี้นะครับอย่างตัวปืน เอ็ม สิบสาม เนี่ยมันยังมีของแต่งที่อ่า แต่งได้หลากหลายระดับหนึ่งนะครับอย่าง magazine ก็มีให้เลือกนะครับว่าจะเลือกแบบไหนลำกล้องปืนก็มีให้เลือกนะครับว่าจะเล่นแบบไหนได้ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่กับ AS VAL นะครับผมถ้าจะเทียบแบบ AS VAL จริงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเทียบกับ ซี อาร์ ห้าหก เอ็ม Max นะครับผมสอง สองกระบอกนี้เนี่ยจะคือเทียบเคียงได้เลยนะครับเพราะว่าคุณลักษณะมันเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแต่ว่าในวันนี้ผมจะมาพูดถึง AS VAL โดยเฉพาะนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเลยจะขอตัด ซี อาร์ ห้าหก เอ็ม Max ไปแล้วกันนะครับโอเคเรามาดูของแต่งกันดีกว่านะครับซึ่งของแต่งที่ผมจะบอกนี้เนี่ยจะเป็นของแต่ง AS VAL สายบุกนะครับผมและมันจะแต่งแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะมีอัปเดตอะไรใหม่เกี่ยวกับการ buff หรือ nerf นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับแต่งรูปแบบนี้ไว้ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผมของแต่งชิ้นแรกที่สำคัญมากๆนะครับลำกล้องปืนนะครับ เอ็ม ไอ พี Quick Response Barrel นะครับผมเพื่อหนึ่งลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับสองเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่และสามเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งนะครับจะเสริมในเรื่องของความคล่องตัวให้หมดเลยเพราะว่า AS VAL เนี่ยเราจะเล่นสายบุกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการควบคุมปืนกับความแม่นยำที่ลดลงไปตรงนี้เนี่ยมันเลยจะไม่ค่อยส่งผลกระทบอะไรกับเรามากนะครับเพราะเราเนี่ยเข้าปะทะกับศัตรูในระยะใกล้อยู่แล้วเนาะโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปจากลำกล้องปืนนะคราวนี้นะครับพันท้ายนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ วาย เค เอ็ม Combat Stock นะครับสำหรับผมนะครับมันเป็นของแต่งที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าโกงใช้เล่นนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันลดเร็วเวลาเลยไปถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยที่ข้อเสียนะครับเพิ่มแรงดิ่งแนวตั้งแนวนอนมาอย่างละ หนึ่งจุดแปด เพียงแค่นั้นเองนะครับน้อยมากแล้วก็ตัวตุกที่บ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวตุกเนี่ยในระยะใกล้มันจะไม่ค่อยส่งผลนะครับมันจะส่งผลจริงๆคือในระยะไกลเลยนะครับแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะลดลงไปนะครับซึ่งความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็ส่งผลในระยะกลางไกลเช่นเดียวกันนะครับระยะใกล้จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพันท้ายนี้เนี่ยดีงามมากเลยนะครับสำหรับสายบุกเนาะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมใต้ลำกล้องเป็น Strike Force Grip เพื่อลดแรงดิ่งแนวตั้งแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองครับหลังจากที่มันลดลงไปเยอะเนี่ยเราก็พยายามทำให้มันกลับขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็เหมือนอย่างเคยนะครับใครที่ควบคุมปืนไม่ค่อยได้นะครับติดตั้งเป็น Ranger Foregrip แทนก็จะคุ้มค่ามากกว่านะครับผมส่วน Piranha Foregrip เนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าสมมติท่านผู้ชมจะใช้จริงๆนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของอ่าการเล่นแคมป์ที่จะติดตั้งแมกกาซีน เอฟ เอ็ม เจ นะครับผมโอเคเนาะส่วนธรรมดาเนี่ยผมแนะนำแค่ Strike Foregrip กับ Ranger เพียงแค่นี้นะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับเลเซอร์นะครับเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับหนึ่งลดเวลาเล็งยิงเพื่อทำให้เราเนี่ยบุกได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวและได้เปรียบศัตรูมากขึ้นสองนะครับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับทำให้เราเนี่ยยิงศัตรูให้กระสุนเกาะกลุ่มมากขึ้นในระยะกลางนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีที่เผื่อเอาไว้นะครับผมดีกว่าไม่มีเนาะก็เลยเป็นข้อเสียในเรื่องของเลเซอร์ช่วยเล็งแทนแต่เลเซอร์ช่วยเล็งมันแบบ จะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนะครับเพราะเลเซอร์มันจะเปิดเฉพาะตอนให้เราซูมยิงนะครับและจังหวะเราซูมยิงก็คือจังหวะที่เราสังหารศัตรูนั่นเองนะครับผมโอเคนะของแต่ชิ้นสุดท้ายนะครับแมกกาซีนเป็น Large Extended Mag A เพื่อเพิ่มความจุแมกกาซีนไปสิบนัดนะครับเพิ่มความจุแมกกาซีนสำคัญยังไงนะครับหนึ่งเลยนะครับมันจะทำให้สมมติว่าท่านผู้ชมบวกบวกกับศัตรูอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับการที่มีความจุกระสุนเนี่ยเพิ่มมาถึงสิบนัดเนี่ยสามารถทำให้เราเอาชีวิตรอดหรือแบบฆ่าศัตรูได้อีกหนึ่งคนเลยนะครับเรียกได้ว่ามันส่งผลในตอนชะตาชี้ขาดกับศัตรูเลยนะครับผมสำคัญมากข้อเสียนะครับคือความเร็วที่ลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ เลเวลโหลดบวกขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ และเลเวลยิงจะบวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งข้อเสียพวกนี้นะครับในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่และเวลาเล็งยิงเนี่ยเราได้กำไรนะครับผมถ้าไปหักลบกับข้อดีเนาะที่ส่งผลจริงๆคือเลเวลโหลดที่บวกขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเลเวลโหลดตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเวลาท่านผู้ชมใช้ยิงกับศัตรูใช่ไหมครับมีจังหวะนะครับศัตรูหมดหรืออะไรแบบนี้เนี่ยเข้าที่กำบังและ reload นะครับผมมันจะช่วยกลบในเรื่องของเลเวลเล็งยิงที่บวกขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าช่วงเลเวลโหลดนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างจะคุ้มที่จะไปแทนที่กับช่วงเวลาที่เราเนี่ยสามารถ confirm kill กับศัตรูได้นะครับผมโอเคเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับรูปแบบแต่ละคนนะครับว่าจะเลือกแต่งแบบไหนเนาะบางคนอาจจะ fast reload ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือของแต่งทั้ง ห้า ชิ้นที่เป็นของตายของ AS VAL เลยนะครับผมอาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ key หลักของมันคือลำกล้องปืนพันท้ายเลเซอร์นะครับผมสามสิ่งนี้สำคัญมากนะครับหรือท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันซูมไวแล้วก็เอาเลเซอร์ออกไปติดกล้องเล็งแทนก็ได้นะครับเผื่อใครที่จะติดกล้องเล็งเนาะโอเคนะครับคราวนี้เรามาดูสรุป status ตัวปืนกันดีกว่านะครับว่าตัวปืนมันเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดย status ตัวปืนนะครับข้อดีเนี่ยมันจะค่อนข้างมีน้อยกว่าข้อเสียนะครับแต่ข้อดีทุกอย่างที่ของ AS VAL ที่เราแต่งมาแบบนี้เนี่ยมันช่วยส่งเสริมในการบุกให้เราได้เยอะมากนะครับหนึ่งเลยเวลาเล็งยิงนะครับจะลดลงไปถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเร็วกว่าโอ้โหเร็วกว่าเดิมหนึ่งในห้าเลยนะครับสองนะครับความจุแมกกาซีนเพิ่มขึ้นมาสิบนัดก็จะทำให้เราเนี่ย confirm kill กับศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับสามนะครับความเร็วเคลื่อนที่บวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆได้คล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นนะครับข้อเสียนะครับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับจะบวกขึ้นมานิดเดียวเองนะครับในเรื่องของกระจายกระสุนนะครับผมเห็นได้จากตัวเลขเลยนะครับเพียงแค่ สองจุดแปด เท่านั้นเองก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยนะครับสองตัวตุกซึ่งตัวตุกเนี่ยมันจะค่อนข้างเรียกไงดีครับส่งผลกับระยะไกลระยะกลางเป็นหลักนะครับระยะใกล้จะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะแรงดีดแนวตั้งนะครับบวกขึ้นมา สามจุดหนึ่ง แรงดีดแนวนอนบวกขึ้นมา หนึ่งจุดแปด เรียกได้ว่าเป็นค่าที่น้อยมากๆเลยนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นเลเซอร์ช่วยเล็งซึ่งเลเซอร์ช่วยเล็งผมก็อธิบายแล้วนะครับว่ามันไม่ได้ส่งผลยังไงนะครับผม ต่อไปคือระยะเวลาโหลดบวกขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ ก็อธิบายแล้วเนาะแล้วก็ความเร็วที่ขณะเล็งลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งความเร็วที่ขณะเล็งจะไม่ค่อยได้ส่งผลกับรูปแบบ gameplay เรามากเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือของแต่งทั้งหมดของตัวปืน AS VAL นะครับผมก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าพอไปใช้จริงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับโอเคครับผมก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับความเร็วที่ที่บวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้เราเคลื่อนไหวได้ไวมากเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเอาไปฟัดกับพวก เอส เอ็ม จี อะไรแบบนี้ได้เลยนะครับผม เพราะพวกปืนคุณ เอส เอ็ม จี ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมครับการที่เราเพิ่มในเรื่องความเร็วเคลื่อนที่ตรงนี้ไปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่แบบไปเซอร์ไพรส์ของอ่าพวกคนที่ใช้ตระกูล เอส เอ็ม จี เป็นหลักนะครับผม แล้ว เอส ว นะครับ damage กับอัตราลั่นกระสุนมันเนี่ยโอเคมากเลยนะครับคือเทียบเคียงกับปืน เอส เอ็ม จี ได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่า ดีงามมากเลยนะครับ แต่ที่แตกต่างจาก เอส เอ็ม จี จริงๆก็จะเป็นในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรดีครับระยะเวลาเล็งยิงที่ถึงเราลดไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่าช้ากว่านิดนึงนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของระยะยิงนะครับที่ไกลกว่าซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบ เอส เอ็ม จี มากๆเลยนะครับในจุดตรงนี้นะ มันเลยมันจะกลายว่าเราเหมือนเป็น เอส เอ็ม จี ที่สามารถคุมพื้นที่ศัตรูได้นะครับผมคอยคุมจังหวะศัตรูให้ศัตรูอยู่แค่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็อยู่ในโหมดทีม Deathmatch นะครับเพราะว่ามีโหนดแคนผมก็เลยมาเล่นนะครับ <laughs> ช่วยช่วยช่วยแคนนะครับผมช่วยเก็บแต้มช่วยแคนนะครับ ถ้าหัวแคนดูอยู่อ่ะผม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 โอ้โหเจอโอ้โหผมพูดถึงหัวแคนปั๊บลิ้นพันอ่าหัวแคนได้ดูอยู่ผมตั้งใจเก็บอยู่นะครับผม <laughs> แล้วหัวแคนดูนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ ไอ้โอ้โห <laughs> ยิงแบบตะกี้ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่มาแคมป์กันก็ค่อนข้างจะดีงามมากเลยนะครับเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะตัดศัตรูได้เยอะนะครับผม ไอ้ โอ้โห เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ไมค์ผมบังจอผมไม่เห็นเลยว่าจำนวนกระสุนผมเหลือกี่นัดครับผม <laughs> ตอนนี้ผมไม่เห็นเลยครับท่านผู้ชมผมใช้เซนส์กะเอาล้วนๆนะครับผม เปิด ยู เอ วี ไปนะครับผมแล้วก็วันที่ห้าที่จะถึงนี้มันจะมี Call of Duty Vanguard มาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคลิป Call of Duty Vanguard มาปะปนก็น่าจะเยอะหน่อยนะครับผมยังยืนยันคำเดิมนะครับผมว่าผมจะทำสี่คลิปในหนึ่งวันให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกำลังเขาเรียกว่าเคลียร์เวลาได้โอเคแล้วนะครับผม ซึ่งบางเรื่องมันก็ค่อนข้างจะเศร้านิดนึงนะครับแต่ว่า นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปใช้นุกกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมอีกฝั่งก็บอทหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไรนะครับ อ่าเอาประมาณว่ามาเล่น gameplay ดูนะครับ เพราะยังไงเนี่ยตานี้ก็ bot ใช่ไหมฮะแต่ว่าตาหน้าเนี่ยผม น่าจะหาห้องที่มีคนให้ได้แล้วตัดต่อมาให้ดูนะครับด้วยความที่มันเป็นโหมด team deathmatch ใช่ไหมมันเลยทำให้เกมจบไวนะครับผมผมรู้ท่านผู้ชมไม่จุใจแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไปดูตาหน้ากันดีกว่าครับโอเคนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตานี้เจอคนนะครับผมหาห้องให้เจอคนให้ได้แล้วนะครับโอเคเรามาลองใช้จริงกับจริงๆเลยนะครับเป็นจริงที่จริงๆโอ้โห team deathmatch Shipment ด้วยนะครับ แม่อุตส่าห์สุ่มด่านก็ยังได้ด่านโปรดอยู่ดีนะครับ มาดูกันโอ้โหเขาใช้ sniper ด้วย อ่าผมจะรอดไหมเนี่ย <laughs> เพราะว่าตัวพวกปืนตระกูล เอส เอ็ม จี อะไรแบบนี้เอ้ยไม่ใช่ตัวปืนตระกูลแบบคล่องแคล่วว่องไวแบบนี้นะครับมันจะค่อนข้างโดนตัดระยะกลางหรือไกลแบบนี้ได้ง่ายนะครับผมเวลาเจอปืน เอส วอล หรือปืนอะไรที่มันใกล้ๆนะครับพยายามหาปืนที่มาตัดศัตรูในระยะกลางหรือไกลนะครับผมมันจะเคาน์เตอร์ซึ่งกันและกันนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวนะผมเปิด ยู เอ วี ไปก่อนนะครับโอเค โอเคครับผม หาจังหวะนะครับ reload เหมือนเดิมนะครับผมไม่เห็นจำนวนกระสุนตัวเองนะครับผมผมเลยเล่นแบบสุ่มๆว่าตอนนี้กระสุนน่าจะเหลือประมาณไหนนะครับผมเพราะว่าหนึ่งอันในหนึ่งแม็กเนี่ยจะฆ่าได้ประมาณ สามถึงสี่ คนนะครับ แล้วก็ถ้ามีจังหวะบ้างก็ reload เผื่อไว้เลยนะครับผมมันจะช่วยได้นะครับผมแต่ตอนนี้ศัตรูหายไปไหนนะครับผมผมหาศัตรูไม่เจอ อ้าวออกห้องซะอย่างนั้นแหละโอ้โหพอผมเจอห้อง <laughs> พอผมเจอห้องที่มีคนก็ออกห้องกันซะอย่างนั้นล่ะครับพี่ทำไมพี่ทำแบบนั้นล่ะครับ ไม่เป็นไรฮะเราเล่นต่อให้จบแล้วกันนะครับผมแม่ กลายว่าคลิปวันนี้นี่ fail fail นิดนึงนะครับ <laughs> เอ้า เอ้าอีกฝั่งมีคนเข้ามาเพิ่มนะครับโอ้โหดีใจด้วยนะครับผมแม่ผมดีใจแล้วตอนนี้เขาเล่นตักอยู่ตรงนั้นนะครับจำไว้นะครับปืนบุกทุกปืนเลยเนี่ยห้ามสู้กับอาพวกศัตรูที่ดักอยู่เด็ดขาดนะครับแบบออกไปในจุดที่ศัตรูดักอยู่เนี่ยเพราะว่าเราเสียเปรียบศัตรูมากนะครับความแม่นยำเราไม่ได้ถึงขั้นที่จะไปสู้กับพวกปืนพวกนั้นได้นะครับผม มันเป็นข้อจำกัดของการเล่นนะครับ โอเคครับ คนสุดท้าย เรียบร้อยครับผมจบเกมไปที่เรียบร้อยครับก็สำหรับคลิปตัวปืน เอส วอล ก็คงจบลงเป็นที่เท่านี้แล้วนะครับขอบพระคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้มากๆเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วนะบ๊ายบายนะครับ Adios นะครับ อุ้ยเอ้ยผมลืมไปเลยฮะก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจริงๆแล้วนะครับบ๊ายบายนะ Adios นะครับบุย